ก็จะมาซั่วมะเตงโมนะคะทุกคน ส่วนผสมก็จะมีข้าวคั่วนะคะ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะคะ พริกขี้หนูแห้งเอามาตำนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ผงชูรส ต่อมาก็น้ำปลาร้านะคะ คืออันนี้คือวิธีการซั่วมะเตงโมนะคะทุกคน ก็มาดูกันเลยนะว่าวิธีซั่วมันจะต้องทำยังไงบ้าง มาดูกันเลย แล้วก็เอาพริกนะคะทุกคน นี่ลงไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ผงชูรสนะคะ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตามด้วยปลาร้านะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่วนะคะ เอาดูใกล้ๆเลยเนาะค่ะ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้คือแตงโมที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ เอาลงไปเลย นี่ก็คือส่วนผสมนี้ทุกคน หลังจากนั้นก็ตามข้าวคั่วลงไปนะคะ นี่ อยากให้มันอร่อยก็ใส่เยอะๆนะคะทุกคน ใส่ไปเลย หลังจากนั้นแล้วทีนี้เราก็ต้องมาคนกันนะคะ ก็คือซั่วแตงโมนะคะทุกคน ซั่วแตงโมนะคะ ถ้าใครไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เคารพและฮักแพง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปไป 2 วันนะคะทุกคน ก็คืออย่างที่หนูพูดไปเนาะ ถ้าไม่เห็นวันไหนหนูลงคลิปก็คือว่าหนูไม่ว่างนั่นเอง แต่ถ้าวันไหนว่างหนูก็จะมาลงคลิปทุกวัน อาจจะมุมเดิมๆ แต่เมนูอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจให้หนูด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูพิเศษ หากินยาก เรียกได้ว่าหากินยากมาก สำหรับคนลาวอาจจะชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าแบบอยู่ในประเทศไทยอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะทุกคน มาค่ะ เมนูวันนี้ก็คือซั่วมะเตงโมนั่นเอง ใครเคยกินนะคะ และก็คนไหนเคยทำก็ยกมือขึ้นนะคะ ถ้าคนไหนไม่เคยกินหรือว่าไม่เคยทำก็ ถ้าดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ มะแตงโมคิดว่ามันมีประโยชน์ทำได้หลายอย่าง ก็อย่าลืมกดซับให้น้องเงินด้วยนะคะ แน่ วันนี้น้องเงินจะมากินให้ดู วิธีทำน้องเงินก็ทำให้ดูในต้นคลิปนั่นเอง ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะทุกคน มา วันนี้จะจวดให้ดูกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จริงๆอ่ะ กินกับข้าวก็ได้นะคะทุกคน แต่วันนี้หนูก็ไม่ได้ตักข้าวขึ้นมานะคะทุกคน อร่อยมากเลย รสชาติมันก็ออกแบบหวานๆ หอมข้าวคั่ว แล้วก็หอมน้ำปลาร้าด้วยนะคะทุกคน อร่อยอ่ะ บอกว่าอร่อย ลองไปทำดูนะคะทุกคน รับรองว่าติดใจแน่นอน สูตรนี้ได้มาจากไหนคะ น้องเงินเป็นคนคิดขึ้นมาเอง วิธีทำง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆ อร่อยด้วย ถ้าติดตามช่องน้องเงินนะคะ จะเห็นเมนูแปลกๆ มาเรื่อยๆ ค่ะ ซดน้ำมันนำ ซดบาดใด คิดฮอดบ้านจังเลย เมนูนี้ น้องเงินได้กินแต่ตอนน้องเงินเกิดมาเนาะทุกคน น้องเงินก็เลยเอามาทำอยู่ในประเทศไทยนะคะทุกคน อันนี้ก็คืออาหารบ้านๆของน้องเงินกินตั้งแต่เด็กจนโตนะคะทุกคน แล้วน้องเงินก็จะมีวิธีทำไข่อีกนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำให้ดูกัน วันนี้เอาเมนูซั่วเตงโมก่อนนะคะทุกคน เมนูวันนี้แปลกๆ เนี้ย อย่าลืม 10,000 ซับนะคะทุกคน 10,000 ซับ 10,000 ซับค่ะ ซดบาดใด คิดเห็นบ้านบาดนั้น ถ้าคนไหนว่าเมนูนี้แปลกก็อย่าลืมกดซับให้น้องเงินเยอะๆด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เม้นมาหาน้องเงินด้วย แล้วก็กดซับให้น้องเงินด้วย เดี๋ยวน้องเงินจะมาทำแบบแนวแปลกๆให้ดูเยอะเลยค่ะ ส่งไว้ให้พี่น้องมากินด้วย จะได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็มากินด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวรู้เองค่ะ <laughs> เมนูวันนี้ก็คือ เมนูซั่วเตงโมนะคะ ทุกคน ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังและฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็ถ้าคนไหนว่าเมนูนี้แปลกสำหรับทุกๆช่องไม่เคยมีนะคะ คือช่องน้องเงินจะมีเป็นคนแรกนะคะ ที่ซั่วแตงโมนั่นเอง ก็อย่าลืมกดติดตามให้น้องเงินด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ หนูก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้าหนูทำผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆค่ะ แล้วก็ให้พี่น้องติชมว่าอันไหนไม่เหมาะสมก็หนูจะได้เอาไปปรับปรุงและพัฒนาขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดเข้ามาติดตามหนูเยอะๆด้วยนะคะ ทะลุพันทะลุหมื่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ